ไปดูในส่วนของบรรยากาศวันที่สองนะคะของการสมัครสวในพื้นที่ของจังหวัดยะลาค่ะบรรยากาศการเลือกสมาชิกวุฒิสภาวันที่สองยังไม่คึกคักขณะที่ผู้ตรวจการสำนักงานกกตลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดรับสมัครพร้อมเน้นย้ำการดูแลรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ค่ะ นายบันเทิงวัชระเสรีกุลผู้ตรวจการเขตตรวจที่สี่สำนักงานกกตนำคณะลงพื้นที่จังหวัดยะลาตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของทางเจ้าหน้าที่ในการเปิดรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาวันที่สองที่บริเวณหอประชุมพัฒนรัฐชั้นที่สองที่ว่าการอำเภอเมืองยะลาโดยมีร้อยตำรวจเอกสมนึกกุลมณีผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดยะลาพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมขณะที่บรรยากาศตั้งแต่เปิดรับสมัครในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะก็ยังไม่พบผู้มาลงสมัครแต่อย่างใดค่ะ
ขณะที่ผู้ตรวจการเขตตรวจการที่สี่สำนักงานกกต.เปิดเผยถึงการลงพื้นที่ในครั้งนี้ว่าได้รับมอบหมายจากทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ผู้ตรวจการออกมาเยี่ยมเยียนทั้งทางจังหวัดและทางระดับอำเภอนะครับซึ่งเป็นคณะกรรมการในการรับสมัครโดยในภาพรวมของพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับพร้อมระบุว่ายังมีข้อห่วงใยในเรื่องของสถานการณ์ในบางพื้นที่ซึ่งได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกตรวจสถานที่ในการรักษาความปลอดภัยให้บุคคลที่สนใจเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
สำหรับจังหวัดยะลาได้มีการกำหนดสถานที่รับสมัครสมาชิกวุฒิสภาทั้ง แปด อำเภอ ซึ่งผู้ที่สนใจใน ยี่สิบ กลุ่มอาชีพ สามารถไปลงสมัครได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที จนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ